สวัสดีค่ะครูฝ้ายนะคะ วันนี้ครูฝ้ายจะมาบอกแนวข้อสอบที่เราจะสอบท้ายบทกันในการเปิดปีใหม่นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของบทที่หกรูปสามเหลี่ยมค่ะ ก็จะมีการวัดมุมนะคะ ก่อนอื่นก็จะมีการวัดมุมให้เด็กๆรู้จักมุมแหลม มุมฉาก มุมป้านกันนะคะ ซึ่งครูฝ้ายได้สอนการใช้อุปกรณ์วัดมุมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่แบบนี้จะใช้ครึ่งวงกลม หรือถ้าใครถนัดในการใช้ไม้โปรเทคเตอร์ก็ใช้ไม้โปรเทคเตอร์ตามที่ครูสอนนะคะ ตัวอย่างมุมนี้สมมติมุม Y C K ให้เราเอาตรงจุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลมมาไว้ตรงจุด C แล้วก็ให้แขนตรงนี้ทับกันนี้นะคะ แล้วเราก็วัดไปดูว่าเป็นกี่องศา ก็อย่างนี้ เก้าสิบ องศา นี่ก็เป็นมุมฉาก แต่ถ้าเป็นมุมนี้บ้างก็วางไปวิธีการวางดูนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ สังเกตว่า จากแขนนี้ไปหาแขนที่ชี้ กลางเท่าไหร่ ถ้านี้เป็นลักษณะป้าน ตัวเลขก็จะต้องมากกว่า เก้าสิบ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ลองดูจากศูนย์ไป จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มุมนี้ก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ส่วนถ้าเป็นมุมแหลม อย่างมุมนี้บ้าง มุมนี้นะคะ มรน ก็วาง อาจจะวางแขนทางซ้ายก็ได้ ถ้าวางแขนทางซ้าย เราก็มองไปหาเส้นที่ เลยขึ้นไปอีกเส้นหนึ่ง ตรงนี้ ต้องเริ่มที่ศูนย์เสมอนะคะ มองไปที่ตัวเลขสีดำก็จะเป็น เท่าไหร่คะ ลองดูตรงนี้ เกือบจะหก อ่า ห้าสิบ กว่าๆเนาะ ประมาณ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ตรงนี้นะคะ อย่างนี้เนาะ อันนี้คือสามชนิดของมุมนะคะ แล้วก็ จะเป็นเรื่องของ ดู อ่า บอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม จะถ้าแบ่งตาม ลักษณะของมุมก็จะแบ่งได้สามชนิด ก็คือสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมแหลม แล้วก็สามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมุมป้าน ถ้าในเพลงเนาะ ก็จะมีมุมป้านหนึ่งมุมแบบตัวอย่างนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน สามเหลี่ยมมุมแหลม มุมทุกมุมเป็นมุมแหลมตัวอย่างรูปนี้ ส่วนสามเหลี่ยมมุมฉากนั้นจะต้องมีมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก วัดง่ายๆแบบนี้ก็ได้ เอาสันตรงขอบนี้ไป อ้าว เนี่ยก็คือสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก แต่ถ้าแบ่งตาม ลักษณะของด้านนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามเหลี่ยม อันนี้ จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมี ด้านที่เท่ากัน สองด้านที่เป็นแขนเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ มีด้านทั้งสามด้าน สามด้านยาวเท่ากัน ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ก็คือทั้งสามด้านยาวไม่เท่ากันเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ อันนี้เป็นชนิดของรูปสามเหลี่ยมแล้วเนาะ ต่อไปจะเป็นการสร้างบ้าง อ่ะ ถ้าเป็นความสูงกับฐาน ความสูงกับฐาน ฐานคือที่มันราบอยู่ เส้นไหนที่มันราบอยู่แบบนี้ ให้เป็นฐาน ส่วนความสูงนั้นจะต้องตั้งฉากกับฐาน อาจจะมีบางข้อที่เขาให้ความสูงปลอมๆมา ก็คือที่มันเอียงอยู่นี่ไม่ใช่ความสูงนะคะ ความสูงจริงจะต้องตั้งฉาก เหมือนเวลาเราวัดความสูง วัดส่วนสูงของตัวเอง เราจะต้องยืนตรง และตั้งฉากกับพื้นดิน เส้นไหนที่ตั้งฉากกับพื้นดินนั้นนะคะ ก็คือเส้นความสูงนะคะ ต่อไปการ การวัดมุมนี้รู้ไปแล้วเนาะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถ้าให้สองมุมมา มุมที่เหลือก็คือเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาลบด้วยมุมสองมุมนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นการสร้าง การสร้างรูปสามเหลี่ยมจะมีอยู่สามแบบ มีแบบที่ให้ความยาวด้านทั้งสามด้านมา เราจะใช้อุปกรณ์ในการสร้างก็คือวงเวียนนะคะ อันดับแรกก็คือลากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อน แล้วก็ มันจะมีจุดสองจุดเนาะ เอาจุดใดจุดหนึ่งกลางให้ความยาวของความความตรงนี้นะคะ ให้ได้ยาวเท่ากับเส้นอีกเส้นหนึ่ง แล้วสร้างสร้างส่วนโค้ง หรือไปไปรีดูในเรื่องของการสร้างที่ครูฝ้ายเอาลงคลิปไว้แล้วนะคะ ต่อไปก็ถ้าอีกจุดหนึ่งก็ปักไว้แล้วก็กางให้เท่ากับอีกเส้นหนึ่ง เราก็จะได้จุดตัดแบบนี้ ซึ่งส่วนโค้งนี้ไม่ต้องวาดเป็นวงกลมนะคะ แค่ทำส่วนโค้งให้เกิดการตัดกัน ก็จะเกิดแล้วหลังจากนั้นเราก็ลากเส้นเชื่อมเป็นสามเหลี่ยมได้เลยนะคะ แบบที่สองคือถ้าโจทย์เขาให้ ด้านด้านหนึ่งมา แล้วก็ให้มุมอ่ะให้ด้านความยาวสอง สองด้าน แล้วก็มุมหนึ่งมุม ให้เราใช้ อุปกรณ์หลักก็คือครึ่งวงกลม หรือไม้โปรเทคเตอร์นะคะ วิธีการสร้างก็คือให้ลากเส้น เส้นหนึ่งก่อนอ่ะเด็กๆก็ลองทำดูนะคะ ลากเส้นหนึ่งก่อน แล้วก็เอาจุดหนึ่งสร้างมุมที่มีขนาดที่เขากำหนดให้ แล้วก็ พอสร้างมุมเสร็จแล้วให้ลากความยาวเชื่อมตรงนั้นอ่ะตัวอย่างเช่นเดี๋ยวขอยกตัวอย่างข้อนี้เลยนะคะ ทรยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร ห้าจุดห้า เซนติเมตร ก็ลากไปก่อนเลย จากนี่จากศูนย์มา ห้าจุดห้า อยู่ตรงนี้ อันนี้คือทรนะคะ ทร ห้าจุดห้า สม มุมทรงมีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา มุมทรงใส่หมวกให้รอเรือ เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางต้องไปอยู่ที่รอเรือนะคะ อ่า แบบนี้ แล้ววัดไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา ซึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เกิน เก้าสิบ จะเป็นมุมป้าน นับจากศูนย์นี้ขึ้นมาเลย เป็นขอบนอกนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาอยู่ตรงนี้ จุดไว้ แต่ว่าเราจะไม่ได้ลากเชื่อมตรงนี้ เราจะวัดว่า หก สวัสดีค่ะ วัดว่า หก เซนติเมตร เนี่ย แล้วก็วัดจากรอเรือมานะคะ มา ให้มันได้ขอบเท่านี้ จุดนี้ แต่เราจะไม่ได้ลากไปถึงตรงนี้ เราลากแค่ ถึงหกเซนติเมตร อ่า ตรงนี้นะคะ หก สม อันนี้ทรงอ แล้วเหลืององู นั่นคือจุดงอนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือลากปิดค่ะ ให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยม เชื่อมไปเลย นี่ เรียบร้อยแล้วจะกลายเป็นสามเหลี่ยมทรงอนะคะ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวไม่ต้อง เขาไม่ได้พูดถึงก็ความยาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็เขียนอีก หลักๆก็คือตรงนี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา เราจะได้เรียบร้อยแล้ว ส่วนแบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยมโดยให้ด้านมาหนึ่งด้าน ให้มุมมาสองมุม อันดับแรกก็คือลาก ความยาวด้านนั้นเลย เก้า เซนติเมตร จุดนี้ จุดนี้ สามเหลี่ยม แอล ยู อาร์ นะคะ L U อ๋อ อาร์ ยู สิ อันนี้เขาให้ อาร์ ยู เพราะฉะนั้นเส้นนี้ต้องเป็นเส้น อาร์ ยู นะคะ อาร์ ยู เก้า เซนติเมตร แอล ยู อาร์ ก็คือใส่หมวกไว้ที่มุมตรง U แปดสิบ องศา จุดต้องไว้ตรงนี้ อ่า มาที่ตรงนี้เป็นจุด จุดหลัก แล้วก็วัดมา แปดสิบ องศา วัดจากศูนย์ขึ้นมานะคะ อ่า เราจะได้จุดไว้ตรงนี้ จุดไว้ก่อน แปดสิบ องศา แล้วก็ ลากเส้นเลยค่ะ เชื่อมไว้ อืม ยังไม่ใช่เส้นจริงก็ลากบางๆไว้ก่อน ต่อไป แอล อาร์ ยู ก็คือใส่หมวกให้มุม R เพราะฉะนั้นจุดหลักคือจุด R ตรงนี้ แล้วแขนคือแขนทางด้านขวา ยี่สิบห้า องศา วัดขึ้นมาจากสีแดงนะคะ เพราะว่าต้องวัดขึ้นมาจากศูนย์ ไม่ใช่วัดขึ้นมาจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ วัดขึ้นมาจากศูนย์ ยี่สิบห้า องศาก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่จะมา สามสิบ แล้ว เราจุด เราจุดไว้ตรงนี้ แล้วก็ ลากเส้นให้ตัดกับเส้นเมื่อกี้ที่เรา ที่เราลากเผื่อไว้ อ่ะ จะเกิดจุดตัดขึ้นมา นั่นก็คือจุดอีกจุดหนึ่งจะชื่อตัว L เรียบร้อย แล้วใส่ขนาดของมุมไว้นี่ว่า แปดสิบ องศา แล้วก็ใส่นี่ว่า ยี่สิบห้า องศา เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแบบสุดท้ายในการสร้างรูปสามเหลี่ยม จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการตอบคำถาม การวัดความยาวรอบรูป ก็คือหาความยาวทั้งสาม แล้วก็จับบวกกัน ต่อไปเป็นพื้นที่ สูตรพื้นที่ครูก็ให้แล้วนะคะว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง เด็กๆก็ไปจัดการทบทวนตามแบบฝึกหัดที่พาทำนะคะ แล้วก็เรื่องของโจทย์ปัญหา ความยาว รอบรูป โจทย์ปัญหาพื้นที่ แล้วก็โจทย์ปัญหาประยุกต์นะคะ ไปทบทวนดูเพื่อที่จะได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ทำข้อสอบได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอส่งท้ายปีเก่าเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอให้เด็กๆตั้งใจนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ